จาน ขนมบ่
มันขนมบ่บ่แม่นนะ
ก็ขนมอันล้าน
หน่อยกินข้าวของมึง เพราะว่าโป้ยว่าเด้อเนาะ เนาะ
แซ่บอยู่เด้อ
จาน ขนมบ่
กูย่ำบ่สั่นดิ
ห่วย ห่วยหลายเด้อห่วยไง
เอ้า
เอาอีกอยู่บ่
บ่
จาน ขนมบ่
กูย่ำบ่สั่นดิ
ห่วย ห่วยหลายเด้อห่วยไง
เอ้า
เอาอีกอยู่บ่
บ่ ตก
<laughs>
พี่น้อง ฝนตกดินจ้ะ ฝนตกลินลิน
เนาะ
หมด ขัดรอบที่สามพี่น้องเอ้ย ขัดเก็บหอยทรายจ้ะ ฮะ กูย่ำบ่สั่นดิ
ห่วย ห่วยหลายเด้อห่วยไง
เอ้า
เอาอีกอยู่บ่
บ่ มันขนมบ่บ่แม่นนะ
ก็ขนมอันล้าน
หน่อยกินข้าวของมึง เพราะว่าโป้ยว่าเด้อเนาะ หน่อยกินข้าวของมึง เพราะว่าโป้ยว่าเด้อเนาะ จาน ขนมบ่
มันขนมบ่บ่แม่นนะ
ก็ขนมอันล้าน
โอ้ค่ะ เราจะสิพัดโค มันขนมบ่มาแม่นะ
ขนมอันล้าน
พี่น้อง ฝนตกดินจ้ะ ฝนตกลินลิน น่ะอย่าฟ้าลงน้ำมัน
เออเขาสิเสื่อมยามเตือนมัน
ขนม SNP วสัตว์ บ่ บรรยากาศฝนกระตกพี่น้องเอ๋ยยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ค่ะ ฝนตกฝนตกน่ะอย่าฟ้าลงน้ำมัน
เออเขาสิเสื่อมยามเตือนมัน
ขนม SNP วสัตว์ บ่
ไปก็เพจนึง
ตก
หน่อยกี่ก็ห้าของมึง เพราะว่าโป้ยก็เตอร์
หมด คัดรอบที่สามพี่น้องเอ้ย หัดเก็บหอยทรายจ้ะ ฮะ
หน่อยกี่ก็ห้าของมึง เพราะว่าโป้ยก็เตอร์
บรรยากาศฝนกระตกพี่น้องเอ๋ยยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ค่ะ ฝนตกฝนตก กูย่ำบ่สันดิ
หอยหลายเลยหอยไง
เอ้า
เอาอีกอยู่บ่
บ่
หอมไม่เอากี่คู่มือ
พี่น้อง กูย่ำบ่สันดิ
หอยหลายเลยหอยไง
เอ้า
เอาอีกอยู่บ่
บ่
หน่อยกี่ก็ห้าของมึง เพราะว่าโป้ยก็เตอร์
ถุงเลย
บรรยากาศฝนกระตกพี่น้องเอ๋ยยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ค่ะ ฝนตกฝนตก
ไปแล้วออกภาษาประเทศไทยก็ ไปก็ประเทศนึง
หมด ขัดรอบที่สามพี่น้องเอ้ย ขัดเก็บหอยทรายจ้ะ ฮะ ตก ตก
เออรู้ว่า หน่อยมีข้างคุณ เพราะว่าโป้ยว่าเตอร์ตัว
โอ้ค่ะ เราจะสิขัดโค้
หน่อยมีข้างคุณ เพราะว่าโป้ยว่าเตอร์ตัว
พี่น้อง
หน่อยมีข้างคุณ เพราะว่าโป้ยว่าเตอร์ตัว
พี่น้อง
แม่
ฝนตกดินจ้ะ ฝนตกลินลิน หมด ขัดรอบที่สามพี่น้องเอ้ย ขัดเก็บหอยทรายจ้ะ ฮะ
ไปหางาน
เออ อหย่าง
แจ้งที่มด้วย
ขนม
จาน
อหย่าง
แจ้งที่มด้วย
ขนม
จาน ไปหางาน
เออ หมด ขัดรอบที่สามพี่น้องเอ้ย ขัดเก็บหอยทรายจ้ะ ฮะ
จาน ขนมบ่
นี่อย่างล่ะ
แกงเทียมเด้อ
ขนม
จาน
โคค่ะ เราจะสิขัดโค